เอาไล่มาตั้งแต่เมื่อกี้เลยเอากลับไปที่หลอดก่อน ถ้าเป็นพวกแฟร์ตระกูล
หลอด
Fairchild อะไรพวกนี้ทั้ง plug-in ทั้งฮาร์ดแวร์ที่ใช้ในส่วนไหน
อืม
ของการ mix หรือของการอัดมากกว่า
ก็ใช้ทั้ง mix ทั้งอัด
ครับ
อัดถ้าอัดอัดแล้วแบบเข้ามาเลยปริ้นมาเลยก็ mix ก็ใช้น้อยหน่อย
โอ้หมายถึงกดน้อยหน่อย
อ่า
gain reduction น้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืม
ใช่ใช่ใช่ อัดอัดก็ control dynamic
อืม
บางทีมันมีบางเสียงบางอันที่มันแบบว่าโดดขึ้นมาอะไรพวกนี้
ครับ
มันก็ control ให้มันนิ่ง dynamic
character มันแบบไหนที่
character หลอดนะ
ที่ต้องการถึงใช้ตัวนี้
หลอดมันมีหลาย character นะ
ฮะอ่ะสมมุติว่า Fairchild ก่อนก็ได้พี่
อย่างอ่าอย่าง อ่าใช่ Fairchild พี่ว่ามัน clean นะ
อืม
clean แต่ยังมีความความหนา แต่สวยสาวสวยมาก
อืม
Fairchild หกเจ็ดศูนย์ ตัวที่เสียงคล้ายๆกันนะกับ Fairchild ก็จะเป็นอ่า Pendulum อ่า Pendulum อี
อืม
เอส แปด
อืมอืม
อันนั้นก็สวย
ฮะ
เสียงจะสวย แต่ Pendulum จะมี Attack Release เพิ่มมาให้ Fairchild มันมีแค่แค่ Input
โอ้ Input ครับ
แล้วก็ Release
อืม
แล้วก็ Output
หมดแล้ว ครับ
บิตแค่นั้นเอง เข้ามาก็ใช้ได้
ยากที่จะปรับเพี้ยนอืม
ใช่ใช่แต่ว่าไอ้ตัวตัวเก่าๆ ซึ่งที่ราคามันแพงอ่ะ
ฮะ
มันก็จะมีปัญหาตรงที่เสียงมันดีก็จริง แต่ว่าปัญหาคือแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนเดิม การที่เราจะไป
อืม
mix และ recall มันจะยากมาก มันจะแบบสมมติว่าวันนี้เราปรับตั้งไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
อีกวันถัดมาก็ตั้งไว้เดียวกัน แต่ว่าเสียงมันจะไม่เหมือนเดิมละมันจะคอมมากคอมน้อยต่างกัน
โอ้ ครับ อืม
แต่ตัวใหม่ๆก็ก็โอเคก็ยังดีก็ยังโอเค
เพราะคุณภาพอิเล็กทรอนิกส์มันยัง fresh อยู่
อ่าใช่